สวัสดีครับ วันนี้ร้านจักรยานคลองสี่ หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตจะมาแนะนำจักรยาน ที เอ็ก รุ่น Junior หนึ่งจุดศูนย์ เฟรมเหล็ก ดิสเบรกหน้าหลัง หก เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเฟรมเหล็ก เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ ปั่นออกกำลังกาย สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สอง หก หนึ่ง มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับ สวยงามนะครับ น่าใช้อุปกรณ์ดี หรือถ้าจะมาดูสินค้าก็เข้ามาดูได้ที่หน้าโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตนะครับ ร้านจักรยานคลองสี่ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็มี คิว อาร์ Code นะครับ แอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ